สวัสดีค่ะ พบกับคลิปรายการแบดมินตันวันละนิดกับ Pearl Minimal Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาตอบคำถามนะคะ ไขข้อข้องใจนะคะว่าทำไมตีลูกแบ็คแฮนด์ไม่ถึงหลังนะคะ ก็จะตอบเลยนะคะ ก็คือที่ไม่ถึงหลังนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ก็คือจับไม้แบตนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คืออาจจะจับกำแบบนี้นะคะ อันนี้จะทำให้เจ็บข้อมือด้วยนะคะ จับกำแบบนี้ไม่ถูกต้อง ต้องจับแบบ V shape นะคะ จับแบบนี้เหมือนที่สอนไปแล้วนะคะ แล้วพอเวลาตีแบ็คแฮนด์นะคะ ลูกแบ็คแฮนด์ก็ใช้นิ้วโป้งค่ะ เห็นไหมคะ จับแล้วก็ใช้นิ้วโป้ง แล้วก็ดัน ดันแบบนี้นะคะ ดันแบบนี้ไปข้างหน้า แล้วเวลาตีนะ ก็เหวี่ยงขึ้นอย่างนี้ เหวี่ยง งอข้อศอกนะคะ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะคะ งอขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันอย่างนี้นะคะ แล้วทำไมที่บอกว่าทำไมไม่ถึงหลัง ก็คือว่าลักษณะในการเหวี่ยงอะนะคะ เราอะไม่ได้ใช้หัวไหล่ ไม่ได้ใช้ส่วนแขนอะเหวี่ยงไปด้วย หรือว่าไม่ใช้ลำตัวไปด้วย ก็คือให้ข้อมือไปเฉพาะข้อมืออย่างเงี้ย มันจะไม่ถึงหลังอยู่แล้วนะคะ มันก็ไปแค่นี้ มันก็ไปแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้อย่างเงี้ย มันก็ได้แค่ตรงกลางคอร์ตเท่านั้นแหละค่ะ งั้นเวลาเราจะทำให้ลูกแบ็คแฮนด์นะคะ ไปถึงหลังนั้นนะคะ ก็ต้องบวกให้หมดเลยค่ะ ระหว่างหัวไหล่ ข้อศอกแขน แล้วก็ข้อมือ แล้วก็นิ้วโป้งด้วยนะคะ ลำตัวของเราด้วยเป็นห้านะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะ ย่อ ก็คือลำตัวเรา แล้วก็เราก็ส่งไปด้วยค่ะ อย่างเงี้ย ย่อขึ้นแบบนี้ ย่อขึ้นอย่างนี้นะคะ พอตีปุ๊บ ลูกกระทบปุ๊บ ส่งตัวขึ้นแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ ว่าลูกแบ็คแฮนด์นั้นถึงหลังแน่นอนค่ะ นะคะ รับรองว่าลูกแบ็คแฮนด์ถึงหลังแน่นอน ถ้าเราใช้ห้าอย่างก็คือหัวไหล่ ข้อศอก แขน ข้อมือ นิ้วโป้ง แล้วก็ส่งตัวขึ้นนะคะ นิ้วโป้งดันอย่างเงี้ย แบ็คแฮนด์จากข้างล่างขึ้นไปอย่างเงี้ย อันนี้คือรับรองว่าแบ็คแฮนด์แบบนี้ถึงหลังแน่นอนนะคะ จบแล้วนะคะกับการตอบคำถามนะคะ ว่าทำไมตีแบ็คแฮนด์เราไม่ถึงหลัง ก็เพราะว่าอาจจะจับไม้ไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้ใช้แรงเหวี่ยงทั้งหมดนี้ ก็ขอให้ไปลองฝึกทำกันดูนะคะ ติดตามได้ที่ช่อง Pure Minimal Channel แห่งนี้นะคะสำหรับรายการวันนี้ก็คือแบดมินตันวันละนิดกับ Pure Minimal Channel ก็ติดตามกันต่อนะคะ แล้วก็ชมกันในคลิปหน้านะคะเอ่อสามารถกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีที่รับชม บ๊ายบายค่ะ